พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย จะมาเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย เดือน 11 หลังออกพรรษาฝนยังมาอยู่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ปาดที่สุด โอ้ แฮงขนาดเลย แล่นขึ้นมาแต่ท่งจนบ่อยากทันพี่น้อง ลงไปเอางัวกินน้ำ ปาดที่โธ่พุ่น ปาดโธ่ ผู้ใดเกี่ยวข้าวก็เจ็บแล้วแนวนี้พี่น้องเอ้ย แล้วจักเป็นจังซี่ ฝนตอนดำนาแล้วคือบ่มา มาพัดมาตอนเกี่ยวข้าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่นคัก ลมพร้อมได๋ สังเกตต้นไม้พี่น้องพุ่น ปลายพร้าว มีลมแฮงพร้อม โอ้ย ปาด พี่น้องเอ้ย ลมก็แฮง สังเกตใบพร้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ แฮงขนาดเลย ผู้ใดเกี่ยวข้าวมันก็แล้วแล้วนั่นนี่พี่น้องเอ้ย ผัดสิรินว่าแม่นยามมันเดือน 9 เดือน 10 อ้าว มันไคอยู่ เฮาก็ผัดแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมก็ลม เพิก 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 พอแล้ว พอแล้ว หรือว่าสิตกแล้วเลยบ่นี่ ส่งท้ายบ่ แฮงขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ คราวเดียวพี่น้องเอ้ย อังดีขนาด โอ้ น้ำไหลทีบเลย เต็มแล้ว โอ้ คราวเดียว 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 เต็มทีบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ขอบคุณก็ได้
โอ้ แต่ว่าไก่กินน้ำป่าเลย เราอยากเลย
บ่กินติ
หน่อย ถ้ามันฝนตกก็บ่ว่าได้ มันบ่ได้เอาเข้าไว้นะ แม่สิลง
น้ำกินกำลังสิหมดพุยพี่น้องเอ้ย ฝนมา โอ้โห โธ่พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว น้ำเป็นแม่อยู่นี่ ปาดติโธ่ โหดดอก อยู่ไฮ่นาบ่แม่นมันอ่างทีบหรือว่าปานนี้ โพดโพอีหลี ปานยามปลาลงต้อนลงลีเอาโลด ตกแล้วก็สิแจ้งๆ มาได้บาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พอดีห้ำเข่า พอดีเฮ็ดให้หื้อเข่าบ่ได้เด้อนี่ <laughs> ตูบเฮา หัว ฝนสาดพี่น้อง ลมแฮง เปียกหมด โล่งเลยบัดนี้ แต่เก่าบังก็คือต้นไม้ต้นม่วงบังอยู่นี่ ต้นละมุด แปนจางปางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝนเซาจั่งสิลงไปหาอัดทางน้ำไว้พี่น้อง ทางน้ำ ไฮ่ที่ว่าเฮา ไฮ่ใดเฮาเกี่ยวออกแล้วเฮาสิอัด ไฮ่ใดบ่ทันได้เกี่ยวก็สิได้เป่งออกแล้วนี่ น้ำมาเลยนี่ ข้าวก็เหลือง ข้าวเหลือง ข้าวเลย ใกล้พอเกี่ยวเลยนี่ ฝนพะยังมาอยู่บ่ถอย ปีหน้าจั่งมาฝนเอ้ย เดือน 6 พุ้น คะแนนเดือน 6 แล้วฟ้าวมาโลด มันจั่งสิได้กล้าแต่หัวปี โอ้ พี่น้องเอ้ย หาก็เซา ไปไหนเนาะ น้ำเต็มที่พี่น้องเอ้ย หาซองหมู่ไฮ่นาก่อน คันไฮ่ใดมีน้ำ เฮาก็สิได้เป่งออก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไฮ่ใดมีบ่หลายก็บ่ได้เป่ง รอให้อันเพิ่นแห้งเอง โอ้ย พี่น้อง โอ้ ทางนั้นก็สิแห้งอยู่ ทางบ้านนาพองติ้วเด้หั่น โอ้ จากๆ มาคราวหนึ่ง พอดีเปียก โอ้ เขาเขาเจ้าทางนั้น มัดย้ายอยู่พี่น้อง โอ้ ไกลๆ พู้น ซุ่มมันก่อน เห็นอยู่บ่ ตายลิตนเขาเจ้าพี่น้อง พู้น มัดเขายังใหญ่อยู่ มีแต่มัดเขาได้ฮะ กองเรียดราดอยู่นะ กองเรียดราดอยู่ กู้นำบ่ทัน โอ้ พวมอัง โอ้ เฮียพ่อตีกลองแรกนะ ตึมตึมตึมอยู่ ไฮ่นี่เขาเป่งแล้วนี่ สองไฮ่เนี่ยกำลังสุกพี่น้องเนี่ย แต่ว่าเขาเป่งแล้วไฮ่นี่ ไปลงเบิ่งทางลุ่ม ใกล้พอเกี่ยวเลยแล้วพู้น ทางปู้นพี่น้องพู้น โอ้ย โอ้ ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาปิดสัญญาณเรียบร้อยตอนนี้ โทรศัพท์เฮา นี่พี่น้อง ไฮ่นี่ อันช่วงนะ ช่วงที่ว่าเฮาอันให้เขาเจ้าฉีดยาให้นะ ติดพยาธิแฮงแถวนี้ คิดว่าเพิ่นสิตาย คิดว่าสิบ่ได้เกี่ยวส่ำนี้นี่ บ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ย ฮะ ข้าวก็ได้ คิดว่าซุมยังน่ะสิได้ฮอด 50 สอบอยู่บ่วะ ย่านบ่ฮอดดอกพี่น้อง คิดเบิ่งคักแล้วนี่ ข้าวมันอันนะ มันบ่งามแฮงอีหลีแถวนี้ บ่คือ บ่คือ แถวซุมเกี่ยวแล้วผัดงามแหน่แถวนั้น แต่ว่าซุมนี่ โอ้ บ่เป็นเรื่องพี่น้องนี่ ติดพยาธิข้าวอันนี้ เป็นพยาธิพะเยา โอ้ย พี่น้อง ใครอยู่ยังได้เกี่ยว ยังพอได้ส่ำนี้เนี่ย ถือว่าพอได้เกี่ยวอยู่ส่ำนี้ เฮาคิดว่าสิบ่ได้เกี่ยวส่ำนี้ส่ำใดนี่ กำลังพี่น้อง กำลังสุก อีกจัก คันมันแดดอีกจัก 3-4 มื้อ 5 มื้อ ถือว่าเกี่ยวได้ ยังนาอยู่ อยู่เทิง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ยัง 18 ไฮ่พี่น้องนี่ กับงานหนึ่งนี่ งานฝายงานหนึ่ง ไล่ไป 19 ซะ 19 ไฮ่ เนี่ย พันลุ่มนี่เกี่ยวแล้วแล้วเนี่ย น้ำยังเต็มอยู่ พันนี่เรียบร้อย ยังนา 19 ไฮ่ โอ้ มืดฝนพี่น้องครับผม ทางนาโมงบ่ได้หัน ปาดทิโต ยังตกอยู่ได้พี่น้อง พี่น้อง ทางฝนทางนั้นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์นี่ คือสิยังตกอยู่เฮาว่า มาฮอดนี่กะล่ำลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ สำหรับเบิ่งคลิปเฮาจนจบ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องสู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี